สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาใส่ นี่ ตุ้มดักกุ้งพี่น้อง ตุ้มดักกุ้ง เฮาสิไปลองใส่เบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิหมานบ่ ไปใส่กันเลย ลองใส่เบิ่งหม่องนี้พี่น้อง นี่ ใส่เบิ่งหม่องนี้แหละ ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิลองใส่เบิ่งพี่น้อง ใส่น้ำประมาณนี้แหละ เฮาก็สิเอาไม้สักไว้พี่น้อง ใส่ในนาข้าวพี่น้อง ใส่ตุ้มดักกุ้งในนาข้าวพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกันมื้ออื่นว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่าสิเข้าดีบ่หรือจั่งใด มาลองเบิ่ง ไป นี่ล่ะ เฮาสิใส่ เอา นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เสียบไม้คัดไว้หน่อยนึง กันล้ม กันล้ม คัดไว้ ประมาณนี้แหละ ตุ้มดักกุ้ง ว่าสิได้ผลบ่มื้ออื่น มาลุ้นกัน มาลุ้นกันพี่น้อง หลังจากเฮาใส่ตุ้มดักกุ้ง ดักปลาซิวแล้ว เฮาสิมาลองยกเบิ่งพี่น้อง โอ้ ปลาซิวหลายเลยนี่ สิลองมายกเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใด สิหมานบ่มื้อนี้ มาลองยกเบิ่งว่าสิเข้าบ่ บ่มีพี่น้อง บ่ปานใด เข้าบ่หลาย เข้าบ่หลาย ถือว่าเข้าบ่หลาย บ่หมานมื้อนี้ บ่หมานพี่น้อง ถือว่าบ่หมาน ได้ปลากี่เดิดบ่กี่โตพี่น้อง